ถ้าไม่ติดที่ว่าลูกศิษย์คนล่าสุดของเขานั้นเป็นเด็กฝึกของไอ้ท่านประธานเฮงซวยเลยทำให้ซองจุนต้องจำใจตัดความสัมพันธ์กับลูกศิษย์โดยการขอพักงานการเป็นอาจารย์ชั่วคราวก่อนซองจุนจึงไม่อยากจะเกี่ยวข้องใดๆกับไอ้คนเสงเครงพันนั้นอีกเลยเดินออกมาส่งลูกศิษย์เป็นครั้งสุดท้ายก่อนเลิกคลาสแต่ก็นั่นแหละจ้ะเจ้ากรรมนายเวรในรูปแบบของแฟนเก่าก็เดินมาหาเขาถึงที่โอ้โหไอ้นี่มันเกินไปเว้ยเฮ้ยไอ้ท่านประธานพยายามหาโอกาสคุยกับซองจุนแบบ2 ต่อ 2และพูดจาหยอกล้อซองจุนอยู่ตลอดเวลาแถมยังพยายามจะแตะตัวซองจุนอีกด้วยจนซองจุนทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วรีบปัดมือมันออกอย่างว่องไวโอ้ยถีบยอดหน้ามันเลยลูกแค่มือน่ะเบาไปแต่ไอ้ประธานเฮงซวยไม่ยอมหยุดง่ายๆมันพยายามพูดจาหว่านล้อมให้ซองจุนเข้ามาแต่งเพลงให้กับค่ายของมันแต่ซองจุนไม่ยอมเขาไม่อยากจะเกี่ยวข้องกับไอ้เลวนี้อีกต่อไปฟาดไปเลยค่ะซองจุนไอ้ประธานเห็นว่าซองจุนดูท่าจะไม่ยอมใจอ่อนมันเลยพูดจาข่มขู่ซองจุนไปว่าไม่ว่าซองจุนจะพยายามคิดหนีไปมากแค่ไหนสุดท้ายซองจุนจะต้องวนกลับมาหามันอยู่ดีโอ้ยโมโหเว้ยมันน่าเกินเบอร์มากนะมัน